สวัสดีครับ คุณผู้ชมอยู่ในรายการวิเคราะห์ราคาภาษาเทรดเดอร์ กับการวิเคราะห์ราคาสินค้า หนึ่ง นาที สั้นง่ายเข้าใจได้ใน หนึ่ง นาที วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ราคาทองคำกันนะครับ การประกาศราคาทองคำเมื่อวานก่อนนะดูราคากันก่อน สี่ พฤศจิกาเช้ามากยังไม่ประกาศนะปรากฏว่าแท่งก่อนนะขายออก สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ รับซื้อคืน สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท รูปพรรณ รับซื้อคืน อ่ะ ขายออก สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ รับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบห้า เดี๋ยวสักพักราคาสมาคมคงออกเนี่ยคงจะต้องดูกันต่อว่าเป็นยังไง เพราะว่าเมื่อคืนทองขึ้นมาครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง แต่ไปดูราคาทองรูปพรรณในประเทศกันก่อนนะครับ ค่ากำเนิดโดยเฉลี่ย ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน นะ อันนี้ต้องคุยกันให้หมดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วแต่แบบแล้วแต่ลาย ในขณะที่ครึ่งสลึงนะเมื่อวานเนี่ยก็มีการขายไปอยู่ประมาณสัก สี่พันสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ขายก็คือราคารับราคาขายออก หนึ่งสลึง เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบแปด บาท สองสลึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทด้วยกันนะครับ ในขณะที่ถ้ามาดูตัวค่าเงินบาทนะปรากฏว่าล่าสุด สามสิบสามบาทสามสิบเอ็ด สตางค์นะแนวรับ สามสิบสามบาทยี่สิบ สตางค์หรือและแนวต้าน สามสิบสามบาทสี่สิบห้า สตางค์ด้วยกัน ก็แนวโน้มยังคงทรงๆตัวค่อนไปทางอ่อนค่าเนื่องจากค่าเงินสหรัฐแข็งค่าเมื่อคืนครับ ในขณะที่กองทุน เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานขายออกนะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตันนะวันก่อน เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ตันเนี่ยขายออกแบบนี้ไม่ค่อยดีกับทองแม้เขาปรับตัวขึ้นมาแต่เช็คดีๆคือ หนึ่งพันแปดร้อย ยังไม่ทะลุงั้นอาจจะเป็นการเล่นสั้นในกรอบแคบก็ได้อันนี้เราต้องระวังนะครับกับการที่กองทุน อี ที เอฟ เขาขายออกแบบนี้ก็มือเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นทองอาจจะจืดไปแล้วหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจทีเดียวครับ สาระสำคัญของข่าววันนี้เองนะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาปรับตัวขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลังจากที่สัญญาณธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็ยังอดทนไว้อยู่เนี่ยมันก็ทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นไปได้ แต่นะครับนะตัวที่ทองขึ้นจริงๆก็คือภาพเงินเฟ้อที่ปรากฏกับราคาสินค้านั่นแหละครับที่กำลังจะปรับตัวแพงขึ้นต่อไป ผักชีโลละสามร้อยผักกาดนะโลละสี่ห้าร้อยแบบนี้เนื่องจากนะต้นทุนการผลิตต้นทุนพลังงานเพิ่มขึ้นแถมไม่แก้ปัญหาให้ด้วยเนื่องจาก โอเปกคงการผลิตน้ำมันไว้เหมือนเดิมที่ สี่แสน บาร์เรลนะครับต่อวันแบบนี้นะแน่นอนในอนาคตนะข้าวของยังคงแพงขึ้นต่อทองคำเป็นตัวที่จะช่วยในการต้านเงินเฟ้อครับ ในส่วนเนื้อหาสาระของทองเองขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนะครับอย่างที่ข่าวพาดหัวไปเนี่ยเรามาดูรายละเอียดสักนิดหนึ่ง การที่เขาขึ้นไปเนี่ยเนื่องจากสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยทางฝั่งเฟดของธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยไม่มี และนะครับความกำกวมในเรื่องของดอกเบี้ยที่ตัวประธานธนาคารกลางเองก็บอกว่าแค่ชั่วคราวตรงนี้เหมือนกับคนไม่เชื่อ ตัวเลข Consumer Price Index หรือดัชนีราคาผู้บริโภคดัชนีราคาสินค้านั่นแหละผักชีโลละสามร้อย ผัก กาดโลละห้าร้อยถ้ายังแพงต่อในอาทิตย์หน้าของทางฝั่งสหรัฐมีโอกาสนะครับ ที่จะ ทำให้ราคาทองปรับตัวขึ้นไป ทีนี้ดอลลาร์ขึ้นทองขึ้นจากอะไรดอลลาร์ที่ขึ้นที่แข็งเนื่องจากธนาคารกลางแห่งชาติของอังกฤษเมื่อวานคงดอกเบี้ยต่างหากมันเลยได้เห็นภาพทองขึ้นและดอลลาร์ขึ้นครับ ในขณะที่ถ้าดูในกลยุทธ์ของราคาเลยเราต้องจำไว้ก่อนราคาเงินสหรัฐตัวนี้เป็นปัจจัยที่สวนกับราคาทอง แนวต้านสำคัญคือ เก้าสิบสี่จุดหกห้า และแนวรับสำคัญคือ เก้าสิบสองจุดหก ถ้าราคาทองจะขึ้นและถือยาวๆเราต้องเห็นค่าเงินสหรัฐอ่อนต่ำกว่า เก้าสิบสองจุดหก แม้ในในขณะปัจจุบันเนี่ยขึ้นอยู่ในกรอบ สาม เก้าสิบสี่จุดหกห้า เนี่ยก็แสดงว่าถ้าอยู่ในกรอบนี้แนะนำเล่นสั้นครับ สองหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบ อาจจะแพงไป สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย หรือ สองหมื่นแปดพัน ถ้วนๆบวกลบเล่นสั้นแบบนี้คือเข้าหาเข้าซื้อได้เป้าหมายคืนนี้ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดี สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับนั่นคือในจุดที่จะเทขายทำกำไรแต่ถ้าดอลลาร์ทะลุเหนือ เก้าสิบสองจุดหก แบบนี้ถือยาวๆแล้วพาไปขายข้างบนในทางกลับกันนะเกิดดอลลาร์แข็งค่า เก้าสิบสี่จุดหกห้า นะฮะ สองหมื่นแปดพัน ตัวนี้คือคนที่ถืออยู่ก่อนนะถ้าเราจะดักซื้อแนะนำแถวๆ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หรือกระทั่งใครเอาชัวร์ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ หกร้อย ก็คือร่อย่อหรือลงมาให้สุดให้ลึกแบบนี้ดักซื้อข้างล่างจะเหมาะสมกว่าเป็นชุดที่หนึ่งหรือชุดที่สองสำคัญที่สุดที่สุดนะอย่าเพิ่งทะลุ เก้าสิบสี่จุดหกห้า ไปสำหรับค่าเงินสหรัฐแต่ถ้าทะลุไปแล้ว เก้าสิบเจ็ดจุดหก เนี่ย เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ ณ ที่เห็นแนวต้านดังกล่าวเนี่ยที่ของค่าเงินสหรัฐตัวราคาในประเทศ สองหมื่นห้าพันหกร้อย จะเป็นจุดซื้อที่ค่อนข้างจะเหมาะสมและถือยาวๆได้หลังจากนี้ครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมทำงานในการที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆต่อไปในอนาคต แล้วกลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้สวัสดีครับ